ว้าวเฮ้ย RAZER ถ้าพูดถึงแมสหน้ากากนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมอยากลงทุนกับมันนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราใช้งานจริง นี่คือที่มาของเจ้าตัวนี้ครับปึ๊บ นี่คือ RAZER นะฮะ ชื่อมันคือ Zephyr นะครับ กล่องมาเลยนะฮะ สั่งมาจากอเมริกา กว่าจะมาถึงนะครับ ดูสิ มันไปไหนมาบ้าง โอ้โห มันยี่สิบสามสิบที่เลยนะ ถึงแล้วฮะ รอเกือบเดือนหนึ่ง Zephyr แปลว่าอะไร Zephyr ตัวนี้นะ แปลว่า light breeze ลมเบาๆ ภาษากรีกโบราณ โอ้โหนะ มันเข้าใจตั้งชื่อนะ ดูสิฮะ กล่องสวยมากเลย ผมชอบนะครับ เรารู้จักใน Project Hazel Project Hazel นี่คือนี่แหละฮะ มันเป็นมีสีเทาแล้วก็สีดำเนี่ย เป็นโปรเจกต์ที่แบบเกือบปีที่แล้วเนี่ย ได้ความฮือฮามากนะฮะ แต่สุดท้ายแม่งไม่ผลิตจริงไงมันผลิตไอ้ตัวนี้มานะครับ RAZER Zephyr ตัวนี้ เคยเห็นรีวิวกันแล้ว ผมไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาได้ฟรี แต่ผมซื้อมาเอง แม่งเกี้ยตัวนี้นะครับเห็นที่เขาขายกันนะ มันประมาณร้อยเหรียญร้อยเหรียญก็สามพันกว่าบาทใช่ไหมผมก็เลยนะ eBay ไปประมูลสู้เข้ามานะครับ รอวิสุดท้ายแล้วปุ๊บเอามาได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะ เป็นเงินมัน หกพัน บาท ค่าส่งจากอเมริกานะครับ แล้วก็ค่าภาษีเนี่ย สุดท้ายตกมานะฮะ เก้าพันสามร้อย ครับ โง่เซอร์บ้า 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 อยากได้ฟรีบ้างแต่เขาไม่ส่งมาให้นะครับ แต่ก็ซื้อมาแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ใช้ ของบางอย่างซื้อมาแพงๆไม่ค่อยได้ใช้ แต่ปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่ค่อยได้ใช้ฮะ ไม่กล้าใช้แม่งเด่นเกิน เป็นมาสที่แบบว่าภาษาอังกฤษคือ pull it off ยากมากแม่งแบบมันต้องเท่เลเวลไหนวะ เปิดมานี่นะครับอ่ะเคยเห็นแล้วนะ ไม่ดูด้วยโอเค มันจะมี anti fog spray มาให้นะครับ นี่นะฮะ ขวดถูกๆ แล้วก็ติดสติกเกอร์เอานะครับ ที่ชอบคือสายชาร์จ สายชาร์จโคตรพรีเมียมนะฮะ ถักมาเลยแล้วตรงปลายเป็น ยู เอส บี-C นะครับ ข้างใน ยู เอส บี-C ยังมีเขียวๆอีก เห็นไหมเนี่ย มีโลโก้ RAZER นะฮะ ฝรั่งอ่าน RAZER นะฮะ คนไทยเรียกว่า RAZER ลามันจะเซอร์ได้ไงเออลามันเซอร์อยู่แล้วเนอะฟิลเตอร์แถมมาให้นะ คือคนจะแบบโหฟิลเตอร์แม่งแพงซื้อทีต้องสั่งฟิลเตอร์ เดี๋ยวผมจะตัดเอา เป็นพวกสาย customize มีถุงมาให้นะครับ นี่ถุงก็เป็นอย่างนี้เลยฮะ ใส่สีเขียว หน้ากาก หนึ่งพัน บาท ที่ประมูล หกพัน บาท ส่งถึงเมืองไทย เก้าพัน บาท โอ้โห เป็น step step ความโง่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร ได้ใช้เจ้า RAZER ตัวนี้นะครับ Zephyr ลมเบาๆออกมา ใช่ครับเป็นพัดลม low กับ high นะครับ นี่นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะ เบาหรือเปล่า ไม่ถือว่าเบา ถ้าเปรียบเทียบกับเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยน้ำหนักใกล้เคียงกันนะ แต่ผมหน้าใหญ่ขี้อวดหน้าใหญ่ก็ต้องใส่อะไรใหญ่ๆ ไม่ใช่ฮะ ตัวนี้ไม่มีไมค์นะครับ เปิดสักที เปิดสักทีเอาเราพบทก่อน ตัวนี้อ่ะเป็นแม่เหล็ก magnetic นะ ผมใส่ฟิลเตอร์ไปละ มันมีความแบบงองแงงงองแงงนิดนึงนะฮะ เป็นพลาสติกแบบไม่ได้พรีเมียมมาก มันจะเป็นหน้ากากที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ ดูจากคู่มือเขานะครับ อันนี้ใส่คอ ไอ้ข้างบนเนี่ย ผมใส่แบบนี้นะ แต่เขาบอกบางคนถ้าหัวล้านให้ใส่ข้างบนเลย เหตุผลคือว่ามันหนักนะ ที่ปรับก็ประมาณนี้เนอะผมว่ามัน secure ดีมากนะ ไอ้ตรงกลางนะถอดได้นะ ไอ้ตัวเนี้ยแข็งแรงกว่าของ แอล จี นะ test ความ หลุดเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราถ่ายไม่แน่นนะ ถ้าจะไม่ให้หลุดนี่คือต้องดึงแน่นมากๆ ถ้าดึงแน่นโคตรๆไม่หลุดนะฮะ แต่ผมชอบหลวมๆหน่อย anti fog ป่ะดูซิอ้าว ก็ anti-fog นะครับเขามีสเปรย์มาให้ด้วยนะฮะ ฟิลเตอร์ก็เป็นแบบกิ้งก้อกกิ้งก้อกอย่างนี้นะครับ นี่คือฟิลเตอร์ที่ได้มาจากอเมริกาเลยนะครับดำๆอย่างนี้เลยอ่ะ แม่ง quality control ห่วยมาก เดี๋ยวเรามาตัดวงกลมใช้กันเองนะครับ เอาฟิลเตอร์เมืองไทยอันละไม่กี่บาทเขาก็แนะนำให้สั่งจากเขาแหละ แต่แม่งแพงอ่ะคนไทยไม่มีมันต้องแพงค่าส่งมาใช่ไหมนี่ก็ฟิลเตอร์อีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวพี่จะตัดให้หมดเลยเนี่ยกูจะไหวไหมเนี่ยโหอันนี้มันต้องเป๊ะๆนะ สั่งเขาก็ได้วะ แม่งมึงอย่างงกมาก ในแอปนี่นะครับ มีให้ buy filter ด้วย กด buy filter ดิแม้เข้ามาในเว็บไซต์นะฮะ จะซื้อฟิลเตอร์ไม่ได้ซื้อ Genshin Impact Mouse ไม่เอา มันเจ๋งคือว่าต้องเชื่อมบลูทูธนะครับ ต้องโหลดแอปมาก่อน แอปหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยพี่ แอปชื่อ Zephyr เหมือนกัน เออ แอปพลิเคชันของมันที่ต้องโหลดมานะครับ มันจะมีปุ่ม power ปุ่มเดียว กดสี่ครั้งครั้งแรกนะครับ เป็นการเชื่อมบลูทูธนะฮะ ไฟสีฟ้าจะขึ้นมา กดปุ่มนะฮะสองวินาทีนะหนึ่งสอง อ๋อยโซนี่จับตามไม่ได้เลยนะฮะใส่หน้ากากไปโซนี่งง ไม่ใช่คนนี่หว่า คือผมชอบอย่างหนึ่งคือมันบอกแบตเตอรี่ โอ้โห reconnect ก่อนมัน reconnect กันนี่นะฮะ พอมัน connect ปุ๊บ มันจะบอกเลยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ดู ปรับ fan speed ได้ นี่ fan speed high นะฮะ กดข้างๆหนึ่งที มันจะเปลี่ยนเป็น low เลยเห็นไหมกดอีกทีพัดลมหยุด off พัดลมทำงานจะมีเสียงนะครับดูนะ เชี่ยนึกว่าเครื่องปั่นไฟจะระเบิด กัน เอ็น เก้าสิบห้า ได้นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็คือพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยโอเคเลยนะฮะรำคาญเสียงมากดูสิ ผมปิด internal lighting ไว้นะฮะ ถ้าเปิดไว้มันเหมือนประหลาดประหลาดดูเลยฮะ เออ นี่นะครับ สีข้างในเนี่ยปรับได้อย่างนี้เลย เนี่ยผมปรับเป็นเนี่ยสีเขียวนะ สีแดงนะเหมือนเป็นอะไรวะเนี่ย ตลกว่ะ วิธีดีที่สุดนะครับ ของการใช้นี่คือปิดสีแม่งเลยนะฮะ กลัวตัวเองนะครับ ตอนนี้มันเป็นลิงกอริลลาเลยนะ ขออนุญาตปิดไฟในปากนิดนึงนะครับ รับไม่ได้จริง อย่างเงี้ยเท่หน่อย โอเค external lighting แสงข้างนอกบ้าง ปรับในนี้ไม่ได้นะ ต้องปรับจากแอปนะฮะ แล้วมีแบบแรกนะครับ แบบ wave เท่ไหมนะ แบบนี้นะครับเรียกว่า wave อย่างนี้คือ static เลือกสีใดสีหนึ่งไปเลยนะครับ ปรับความสว่างความมืดได้ของแสงนะ อีกอันหนึ่งคือ spectrum spectrum ก็คือสีแบบทุกสีเลยเนี่ยสเปกตรัมนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครบทุกสีเลย โหมดที่ชอบที่สุดก็คือเป็น breathing นะฮะ breathing ก็คือเนี่ยผมปรับไว้สีชมพูกับสีเขียว มันก็จะแสงเป็นสองสี ชมพูนี่เขียว ก็โอเคนะ ถ้าไปเห็นปากอะผมโอเค เห็นปากผมว่ามันตลกไปอะหรือจะปิดแสงอะไรก็ได้นะครับ ปิดแสงก็เท่ๆอยู่เท่ๆ Default จริงราคามันโอเคนะ ราคา สามพัน บาทโอเคนะ เขาไป resale ประมาณเกือบ สองร้อย เหรียญเนี่ย หกพัน บาทก็ยังรับได้อยู่ผมซื้อหน้ากากผ้า หกร้อย เหรียญก็มี แต่พอส่งมาเนี่ยมันเกือบหมื่นนะฮะบางคนบอกหาไม่ได้ ต้อง eBay ครับ ที่ผมเจอนะ eBay เพราะเว็บไซต์เขาไม่ขายที่เมืองไทย อ่ะ หมดนี้แล้วกัน Bonkers บ้าดี โอเค
ตอนนี้นะฮะตีสามสิบสี่นาทีไม่รู้จักหลับจากนอนฮะ
คือถ้าเกิดมันมีขายในร้านเยอะแยะเนี่ยผมคงไม่เอาเนอะถ้าโหลนะ ตอนนี้มันไม่โหลครับ แต่มันไม่ค่อยกล้าใส่ไปข้างนอกนะฮะ เดินไปข้างนอกแบบสวัสดีครับพี่ครับ ขอมองเฟอร์ขวดนึงครับพี่ <laughs> มีอะไรคุณรู้อีกมีสีเดียวนะที่เห็นอยู่นะอนาคตอาจจะมีนะครับเหมาะไหมคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มเลยกับราคาเกือบหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าบ้าจริงๆนะอยากได้จริงๆก็โอเคแนะนำได้มันไม่น่าเกลียดเพราะว่ามันสนุกดีใส่ทุกวันหรือเปล่าไม่มีทางนะฮะคือบอกอย่างนี้จะใส่ไปไหนได้บ้างวะเนี่ยฮะล้ำเกินแบบ ต้องบอกก่อนว่าผมชอบ Razer เนี่ยมานานละเป็นสิบปีละเพราะเป็นสาย Macintosh ส่วนใหญ่ใช้ Mac นะเร็วๆนี้นะครับผมซื้อ เอช พี Omen มาเนี่ยนะก็คือตำ Razer ก็แตกอีกซื้อ Omen มาแล้วเล่นเกมบ่อยมากก็ซื้อ Accessory เป็น Razer เยอะมากนะครับอ่าตัดฟิลเตอร์เอง Razer ไม่แนะนำนะครับแต่ผมแนะนำตัดฟิลเตอร์เองฮะนี่ นี่นะฮะไม่งอนะฮะไม่แนะนำนะครับแต่ทำตามผมเถอะพัวโอเค <laughs> ตายติดโควิด Material นะครับต่ำกว่าที่คาดไว้นะผมให้เจ็ดนะครับฟังก์ชันต่างๆการใช้แอปเนี่ยผมให้เก้าดีทีเดียวนะฮะน้ำหนักเนี่ยผมให้เจ็ดเหมือนกันนะฮะ strap ใส่หัวเนี่ยมันก็ออกแบบมาดีมันคิดลึกนะแต่ผมก็ให้ประมาณเจ็ดละกันโซนี่มันมีปัญหาในการหาหน้ามากครับมันไม่รู้เป็นหน้าคนไง protection กันฝุ่นได้ในเอาไปเลยเก้านะฮะแต่สุดท้าย overall product เนี่ยถ้าราคามัน สามพัน บาทเนี่ยผมให้คะแนนแบบแปด เก้าเลยนะมันโอเคเลยแต่พอราคาที่ซื้อมาเนี่ย เก้าพัน บาทเนี่ยไปเลยเจ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยฮะซื้อมาให้ดูก่อนเล่นให้ดูนะฮะอ้าวตะกี้แบตมันหกสิบทำไมตัวนี้เหลือแปดสิบวะเฮ้ยเป็นรุ่นแรกที่ยิ่งใช้แบตยิ่งเต็มใช้พลังอากาศของเราชาร์จเข้าไปแอปไม่เที่ยงแอปไม่เที่ยงแอปมึงไม่เที่ยงแล้วคลิปนี้สนับสนุนโดยตัวเองเพื่อตัวเองยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะน้องครับพี่ครับเพื่อนๆครับช่วยไลค์หน่อยอยากได้ไหมตกลงบอกกันด้วยนะฮะที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับยังไงก็ฝากสับไข่ให้หน่อยโอ้โห บอกยังว่ากดค้างสองวิมันปิดหนึ่ง สอง สาม เทปก็ปิดด้วยสิ ต้องลุกนี้นะฮะเยอะเยอะ ขอตัวกราฟฟิตี้เจ๋งๆ
ต้องดีเดียจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ เอฟ ไอ เอส โอ Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู